AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มอีกแล้วนะครับผม วันนี้ เราจะมาคุยกันในเรื่องของใบผักสลัดเป็นใบเหลืองครับ จะสังเกตเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าล็อตนี้ของผมอะครับ ผักสลัดของผมอาจจะมีใบเหลืองค่อนข้างเยอะ ใบเหลืองก็คือมันจะมีขอบตรงนี้ครับที่มันเหลืองๆมันจะไม่ค่อยเขียวสดสักเท่าไหร่ สาเหตุหลักๆเลยก็คือเท่าที่ผมไปค้นหาข้อมูลมานะครับ สมัยก่อนไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่หลังๆมาเจอบ่อย สาเหตุก็คือ มันขาดธาตุไนโตรเจนครับ ก็คือธาตุอาหารหลักของผักของพืชผักเราเนี่ยแหละครับ เอ็น พี เค นะสักครู่นะครับ พอดีมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่ง ผมอัดอยู่หน้าบ้าน ก็คือ ธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค ครับ ถ้าเราขาดธาตุไนโตรเจนนะครับ ขาดเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ผักสลัดเราใบเหลือง สาเหตุหลักๆเลยของผมก็คือเท่าที่ผมสังเกตนะครับ คือหลังๆมาผมปลูกผักสลัดไม่ทัน ผมทำดินปรุงปลูกไม่ทันครับ เมื่อก่อนนะผมจะใช้ ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือน เป็นเป็นตัวหลักเลยในการผสมดินปรุงปลูกแต่หลังๆมาผมปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนของผมอะมันมันเก็บไม่ทัน มันไม่เพียงพอต่อการปลูกผักสลัดที่เริ่มปลูกเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะผมจะปลูกทุกๆสิบวันนะครับ ปัญหาต่อมามันก็เลย ผมก็เลยต้องหันไปใช้ ขี้วัว ขี้วัวมาหมักแทนเลยครับ แต่ระยะการหมักของผมอะมันหมักยังได้ไม่ถึงสามเดือนครับ อาจจะเดือนกว่าสองเดือนอย่างเงี้ย แล้วมันก็ต้องรีบเอามาใช้ อ่าสักครู่นะครับ พอมันรีบเอามาใช้อ่ะ มันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ มันก็จะเกิดปัญหาก็คือ ธาตุอาหารต่างๆอะครับ มันไม่เพียงพอ พอธาตุอาหารต่างๆมันไม่เพียงพอในการ ในการเจริญเติบโตของผักสลัดผักสลัดมันก็เลยส่งส่งส่งสัญญาณออกมาว่าเอ้ย ผักเริ่มใบเหลืองแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอกเลยครับว่า ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยครับ มันก็มีวิธีเดียวก็คือหนึ่งต้องเติมปุ๋ยเข้าไปเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าปุ๋ยเรามีไม่มากพอครับ เราอาจจะ ใช้อีกวิธีหนึ่งนั่นคือก็คือช่วยใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ในการเอามาลดลาดเลยครับลดลาดผสมน้ำลดลาด ทางทางทางน้ำเนี่ยครับลดลาดไป ต่อเนื่องเลยเจ็ดวันเลยก็ได้เพื่อช่วยให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวกนี้ครับมันจะไปรีบรีบไปช่วยย่อย ช่วยย่อยเอ่อปุ๋ยมูลช่วยย่อยขี้วัวอะไรต่างๆในดินของเราอะครับให้เป็นจุลินทรีย์ให้เป็นโมเลกุลขนาดเล็กได้เร็วมากขึ้นเพราะนั้นทางแก้มันก็น่าจะประมาณนี้หรืออาจจะใช้พวกตระกูลน้ำหมักต่างๆอะครับเข้าไปช่วยเพิ่ม ช่วยเพิ่มปริมาณธาตุอาหาร ในในดินปรุงปลูกของเราประมาณนี้ครับ ผมเท่าที่ผมสังเกตผมมองว่าดินล็อตนี้ของผมอะครับ ค่อนข้างจะใช้ ใช้การหมัก ขี้วัวค่อนข้างเยอะแล้วมันยังไม่ได้หมักดีมากหมายความว่า มันยังมีระยะเวลาในการหมักไม่มากพอครับแต่ผมก็ตัดสินใจเอามาเอามาปลูกเพราะว่าดินผมไม่พอละ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นมา คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับ แนวทางในการแก้ไขของผมก็คือ ก็คือต้อง ต้องรอล็อตต่อไปที่ผมหมักดินไว้ได้นานมากพอแล้วครับเอามาใช้งาน เพื่อให้ มีธาตุอาหารต่างๆเพียงพอต่อการปลูกผักสลัดเลยครับ ส่วนวิธีการแก้ไขเฉพาะหน้าของเราก็คือจะใช้นี่แหละครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมน้ำลดราดเลยครับเช้ากลางวันเย็น ติดต่อกันสักเจ็ดวันดูครับแล้วก็ดูผลว่ามันมันจะเป็นยังไง แต่ผมเอาผมมาทดลองในได้ระยะหนึ่งแล้วผลตอบรับมันก็ ผักใบใหม่ๆมันก็จะเริ่มสีเขียวมากขึ้นแล้วนะครับ เท่าที่ผมสังเกต มันจะไม่ค่อยมีสีเหลืองเท่าไหร่มันก็จะเริ่มเริ่มมีสีเขียวเข้มมากขึ้น แต่ถ้าเป็นใบเก่าๆอย่างเงี้ยมันก็มันเหลืองไปแล้วครับมันก็อาจจะต้องปล่อยให้มันเหลืองไปประมาณนี้ครับผม แต่มันจะไม่ค่อยส่งผล ต่อ เอ่อผักสลัดพวก red cos สักเท่าไหร่นะครับ red cos มัน มันสีก็เข้มดีปกติอะไรต่างๆคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับเท่าที่ผมศึกษามานะผมก็ตอบเพื่อนๆไม่ได้หรอกครับว่ามันจะ จะ จะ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 แก้ไขปัญหาได้มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าสำหรับผมแล้วก็คือถ้ามันเกิดปัญหาแล้วเราก็ต้องไปเรียนรู้หาวิธีแก้ไขปัญหาของมันนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่า ทางแก้ไขที่ดีที่สุดเลยในการปลูกผักสลัดของเราเลยนะครับ เอาแบบว่าให้ต้นโตสวยงามหรืออะไรเลยอ่ะเราอาจจะต้อง จะต้องถ้าจะเอาพวกปุ๋ยมาหมักอะครับควรจะหมักทิ้งไว้สามเดือนหกเดือนไปเลยอะครับมันถึงจะดีมันถึงจะตอบโจทย์มันถึงจะแก้ไขปัญหาแบบถาวรได้แต่ผมดันรีบไปหน่อย เพราะผมไม่ไม่มีดินจะเอามาใช้งานแล้วผมก็ต้องเอาดินดินหมักนั้นนะมาใช้งานเพราะว่าปุ๋ยดินหมักปุ๋ยมูลไส้เดือนของผมมันมีไม่เพียงพอครับ ปริมาณมันไม่เพียงพอต่อการปลูกผักสลัดที่เยอะๆมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเพราะปีนี้ผมค่อนข้างจะปลูก ปลูกต่อรอบอะเยอะมากๆเยอะมากขึ้นต่อรอบแล้วก็ถี่ขึ้นอย่างเงี้ยครับสิบวันปลูกทีสิบวันปลูกทีมันก็เลย มันก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมาเพราะนั้นแนวทางแก้ไขก็อย่างที่บอกครับ อาจจะต้องใจเย็นหมักดินให้เพียงหมักดินให้ให้ให้นานมากพอก่อนแล้วค่อยเอามาปลูก น่าจะเป็นแนวทางแก้ไขที่ถาวรว่าขึ้นสำหรับดินปรุงปลูกดินหมักนะครับสำหรับขี้วัวขี้ไก่หรืออะไรขี้เป็ดอะไรพวกนี้ที่จะเอามาหมัก แต่ถ้าเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนหมักเลยอะครับหมักทำดินทำดินปรุงปลูกเลยอย่างเงี้ยครับหนึ่งเดือนก็เอามาใช้ได้แล้วเพราะอย่างที่บอกครับ จุลินทรีย์โมเลกุลของปุ๋ยมูลไส้เดือนอ่ะมันจะเป็นปุ๋ยเย็นที่เป็นโมเลกุลขนาดเล็กที่พืชสามารถดูดซึมมาใช้งานได้เลยเพราะฉะนั้น มันก็จะไม่ค่อยขาดธาตุอาหาร เอ็น พี เค เท่าไหร่ และยิ่งเราเติมปุ๋ยเติมอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะช่วยเร่งอัตราการเติบโตได้เร็วมากขึ้น อันนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยไปสองรอบแล้วนะครับ มันก็โตได้ในระดับหนึ่งแต่ถามว่า มันสีเขียวเข้มสวยงามไหมในรอบนี้บอกเลยว่ามันอาจจะไม่เข้มสวยงามมากแต่ผมก็ จะใช้ จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง ลองเพิ่มเพิ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปรีบรีบเข้าไปช่วยย่อยสลาย ขี้วงขี้วัวอะไรในดินเนี่ยครับให้มันเร็วมากขึ้นแล้วเพื่อให้พืชดูดซึมได้ได้ได้เร็วมากขึ้นไปด้วยแล้วก็จะลองดูว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม โอเค คร่าวๆวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับเท่าที่ผมศึกษามาแนวทางแก้ไขปัญหา เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมก็ตอบเพื่อนๆไม่ได้ว่ามันจะแก้ปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนแต่ แต่ถ้าสำหรับผมผมก็ต้องลองครับเมื่อเกิดปัญหาแล้วเราก็ต้องแก้ไขมันแล้วก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปโอเคครับวันนี้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปดูเนาะ ว่ามันแก้ได้จริงไหมอะไรเงี้ยครับแต่เท่าที่ผม ศึกษามาเข้าศึกษามาในระดับหนึ่งแล้วก็ไปดูคนอื่นๆที่เขาบอกแนวทางมามันก็ มันก็ช่วยได้นะครับเราก็ต้องลองดูว่ามันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนตามตามสิ่งที่เรา มีอยู่ณตอนนี้โอเคครับวันนี้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมสวัสดีครับ ก็ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมโอเคครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ